สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด 1 ประเทศ 2 มาตรฐาน ศาลไม่ให้ประกัน 4 ราษฎร โรมก้าวไกล ปลุกมวลชนเดินหน้าสู้ศาลไม่ให้ประกัน 4 ราษฎร หลังทนายความเข้ายื่นขอประกัน โดยยกเคสเปรียบเทียบปล่อยตัวกปปส.ที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก นรเศรษฐ์ นาหนองตูม ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ในฐานะทีมทนายความกลุ่มราษฎร มายื่นอุทธรณ์ขอประกันตัวอานนท์นำพา พริษฐ์ ชิวารักษ์ สมยศพฤกษาเกษมสุข และปฏิวัฒน์ สาหร่ายแย้ม 4 แกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรที่ถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพไม่ได้รับการประกันตัวหลังถูกยื่นฟ้องคดีชุมนุม 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรในความผิดตามป.อาญามาตรา 112 มาตรา 116 และข้อหาอื่นนรเศรษฐ์กล่าวว่าการเดินทางมาในวันนี้เพื่อต้องการยื่นอุทธรณ์ขอประกันตัวจำเลยทั้ง 4 คนอีกครั้งโดยการยื่นอุทธรณ์ครั้งนี้เป็นไปตามกฎหมายซึ่งตามปกติแล้วการไม่ให้ประกันตัวจำเลยมี 4 ข้อคือ 1. จำเลยมีพฤติการหลบหนีแต่ในกรณีนี้ 4 แกนนำไม่มีพฤติการดังกล่าวทั้ง 4 คนมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีอาชีพชัดเจน 2. หลักประกันไม่น่าเชื่อถือ 3. การไม่ให้ประกันเนื่องจากจำเลยจะเข้าไปยุ่งกับพยานหลักฐาน และ 4. คดีนี้ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดจำเลยควรได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว สำหรับกรณีที่ศาลอุทธรณ์อนุญาตประกันตัว 8 อดีตแกนนำกปปส.นั้นนรเศรษฐ์มองว่าเป็นบรรทัดฐานที่ดีให้กับคดีการเมืองอื่นๆพึงได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ล่าสุดนายนรเศรษฐ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวกลุ่มราษฎรนายพริษฐ์ ชิวารักษ์กับพวกโดยให้เหตุผลว่าไม่มีเหตุที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ด้านรังสิมันต์ โรม สส.พรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความว่าคิดถึงอานนท์ เพนกวิน พี่สมยศ และหมอลำแบงค์ การอภิปรายไม่ไว้วางใจจบลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถึงแม้สุดท้ายแล้วสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากจะโหวตไว้วางใจค้านสายตาพ่อแม่พี่น้องแต่ก็อย่าหมดหวังในการต่อสู้นะครับหลายประเด็นจะถูกนำไปยื่นฟ้องต่อปปช.และศาลรัฐธรรมนูญต่อไป สัปดาห์ที่ผ่านมาภารกิจสำคัญในสภาอีกเรื่องคือการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่2ซึ่งพรรคก้าวไกลเราก็ได้แปรยติกันสุดกำลังความสามารถแน่นอนว่าในวาระนี้แม้ว่าสสร.จะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดแต่ก็มีรายละเอียดอย่างอื่นที่เราเห็นต่างจากเสียงข้างมากในรัฐสภาเช่นการมีมติว่าจะไม่แก้ไขหมวด1และหมวด2รวมถึงการให้สสร.เป็นระบบแบ่งเขตอย่างไรก็ดีในขณะนี้ยังมีเพื่อนของเรายังต้องติดอยู่ในเรือนจำอีก4คนคือคุณอานนท์นำพาคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขคุณปฏิวัฒน์ สาหร่ายแย้มและคุณพริษฐ์ ชิวารักษ์แต่ละท่านต่างก็ต่อสู้อย่างเข้มแข็งต่อความอยุติธรรมจากกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยเสรีภาพของพวกเขา แม้ว่าทีมทนายได้ยื่นประกันตัวพวกเขาหลายครั้งผลคือพวกเขายังคงไม่ได้รับการประกันตัวดังนั้นสิ่งที่เราทุกคนพอจะทำได้คือเดินหน้าต่อสู้ไปอย่างเต็มกำลังผมเชื่อว่าพวกเขาคงจะดีใจที่สุดหากพวกเรายังคงเดินหน้าสู้อย่างไม่ท้อถอยเพื่อตอบรับความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของพวกเขานี่คงเป็นความชื่นใจต่อกันอย่างถึงที่สุดที่พวกเราจะทำให้ได้สู้ไปด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV และมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ